หากพูดถึงศิลปินเดี่ยวที่ประสบความสำเร็จ ในเกาหลีใต้ เชื่อว่า IU จะต้องเป็นชื่อที่หลายๆคนนึกถึงขึ้นมาอย่างแน่นอน IU ชื่อจริง อีจีอึน เธอคือหนึ่งในศิลปินชาวเกาหลีที่ได้รับฉายาว่า น้องสาวแห่งชาติ ด้วยความน่ารักน่าเอ็นดู รูปลักษณ์ที่ดูสดใสไร้เดียงสา ทำให้แฟนๆยิ้มได้อยู่เสมอ รูปลักษณ์ของเธอนั้นแสนโดดเด่น และความสามารถทางดนตรีของเธอก็ไม่เป็นสองรองใคร ทั้งเรื่องความสามารถในการเล่นเครื่องดนตรีได้หลายชนิด เช่น กีตาร์ กลอง เปียโน รวมไปถึงความสามารถในการแต่งเพลง ที่กลายเป็นผลงานเพลงฮิตใครหลายๆคน อย่างล่าสุดเธอก็เพิ่งออกผลงานเพลงใหม่อย่าง เอช มาให้ทุกคนได้ฟัง เพราะอย่างนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่เธอถูกมองว่าเป็นหนึ่งในศิลปินเดี่ยวที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก ตลอดระยะเวลาที่อยู่ในวงการนานกว่า สิบเอ็ด ปี และนอกเหนือจากผลงานการร้องเพลงแล้ว เธอยังได้ฝากผลงานการแสดงเอาไว้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์เรื่อง Dream High The Producers and Hotel deluna สำหรับในวันนี้ สิบหก พฤษภาคม ก็ตรงกับวันเกิดปีที่ ยี่สิบเจ็ด ของเธอ นับแบบไทย ทางแอดก็ขอกล่าวคำว่าสุขสันต์วันเกิด แถมท้าย ชื่อ IU นำมาจากภาษาอังกฤษว่า I and you หมายถึงเธอและฉัน เราสามารถรวมเป็นหนึ่งเดียวกันด้วยเสียงเพลง